สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านเข้าสู่รายการ
พาแหลก
วันนี้พากันหลักๆสอง
พากันสอง สองคน
นะฮะอาจารย์สุชาไปต่างประเทศ
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะก็ คิดว่าสัปดาห์หน้าเนาะ
ครับจันหน้า
นะครับสัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้าอาจารย์สุชาอ๋อขอโทษครับอภัยทีโอ้อยู่ไหนเอ่ย
ครับมา
โอเคขอโทษนะฮะผมไม่ได้ติดไมค์ <laughs> ครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการผ่าแหลกนะฮะ วันนี้อาจารย์สุชาไม่มาเพราะว่าอาจารย์สุชาไปต่างประเทศครับแล้วก็คงจะมาประจำสถานการณ์ตามปกติก็เราสัปดาห์หน้า
ครับวันจันทร์จันทร์หน้าน่าจะกลับมา
วันจันทร์หน้าฮะก็ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไร
ครับ
ที่จะเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นตระหนกอะไรมากนะเพราะว่า
ครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่อยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ไป
ตามอาจารย์สุชาไป
ไปคนละประเทศกันนะ
เอาคนละที่อ่ะเออ
ประยุทธ์จันทร์โอชาไปอเมริกา
ครับ
นะครับแต่อาจารย์สุชาไปไปไปไหนผมไม่ทราบ
ครับ
นะครับแต่ว่าไปต่างประเทศก็ มาฟังวิเคราะห์การวิเคราะห์อาจารย์สุชาในสัปดาห์หน้าแล้วกันซึ่งจริงๆนะวันนี้นะถ้าอาจารย์สุชาอยู่นะผมมีคำถามที่จะถามอาจารย์สุชานี่
เยอะอะไรเงี้ย
โดยเฉพาะเรื่องของคุณชูหลีกภัยเนี่ย
อ๋อ นี่เราเก็บไว้เก็บไว้อาทิตย์หน้า
เก็บไม่เป็นไรครับแต่ว่าวันนี้วันนี้นี่ยังไงไงคุณชวนพูดมานี่ก็ต้องเอามาพูดให้ฟังอย่างนะฮะเพราะว่า
ครับ ครับ อืมอืม
กรณีของชูหลีกภัยตอนนี้นี่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมไปผ่า
ครับ
ผ่าหมาจากปาก
ที่ไหน
ที่สุพรรณมั้ง
เอาสุพรรณก็กระเจิงนี่
คือแต๋วแตกอะ
แล้วแต่
นะคือประเภทแบบ เขาเขา เขาตะโกนตะโกนสวนกับข้างนอกที่สวนเข้าไปข้างในนะ
เอาเหรอ
อ่า
อ๋อไม่เคยเออมีอย่างนี้เลยนะ
ถึงถึงพ่อถึงแม่เลยอ่ะคือคนอย่างอภิสิทธิ์พูดอย่างนี้ผมว่าหลุดแล้ว
พูดอย่างนั้นเลย ก็จบแล้ว
ถือว่าหลุดแล้วนะ
ครับ
หมดแล้วคือไม่ไม่ไม่ได้มาไม่ได้มาสู้ทางด้านเรื่องเรื่องสติปัญญา
อาจจะจบข่าว อืมอืม
คนเราเนี่ยคุณเกริกเวลาคนเราเนี่ย ปกติเนี่ย ถ้าคุยกันนั่งนั่งเจรจาเนี่ยก็นั่งเจรจาบนโต๊ะ
ครับ ฮะ
นะพอเสร็จพอนั่งเจรจากันไม่ถูกอารมณ์ไม่ถูกใจเนี่ยก็เริ่มทุบโต๊ะตีโต๊ะกันบ้าง
อ่า อ่าอ่าครับ
นะฮะ ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นมันก็เริ่มมึงวามพาโวย
อ่า
ถูกไหมฮะ
ครับ
พอสุดท้ายแล้ว มันก็ต้องมาไล่ชกกัน
อืม
นั่นก็คือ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 จุดจบของตรงนั้น
ครับ
ถ้ามันไม่มีอะไรต่างฝ่ายต่างยังมีแรงชกกันอยู่ได้ มันก็กลับมานั่งโต๊ะ
คุยกัน
ยุติกันเหมือนกัน
ครับ
นี่คือเรื่องปกติของของ จิตวิทยามนุษย์ธรรมดาธรรมดาจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้นี่ ถ้ามองอาการตอนนี้นี่ก็คือเขาเขา เขาเคยมีเขาเรียกอะไรเป็นผู้รู้ทางการเมืองเป็นอะไรต่างนี้อะไรเนี่ย
อ่า เกาะโพเดียมแน่น
เออคือหลายๆอย่างใช่ไหม
ครับ
จับไว้เป็นหลักการมีหลักการสุดท้ายหลักการไม่มีมีแต่หลักกู
ครับ จบเนี่ยนี่รู้อะไรรู้ไหมพี่
เนี่ย
<coughs> มันเหมือนกับเป็นกรรมตามสนองอย่างหนึ่ง
เวรกรรมมันติดจรวด
เป็นกรรมมันติดจรวดเพราะอะไรรู้ไหม
เออ
จำสมัยสมัยยุคท่านสมัครท่านสมชายได้ไหม
ฮะ อ่าอ่าอ่า
ไปไหนมาไหนนี่โดนตลอดนะโดยเฉพาะท่านสมชายนี่โดนนะ
อ่าใช่ อ๋อที่ที่ท่านท่านสมัครไปไปต่างประเทศก็เจอพวกสลิม
ครับ
สลิมหน้าโง่ที่อเมริกาถือป้ายอยู่
อ่าไปถือป้ายทั้งนั้นที่ท่านไม่สบายนะตอนนั้นไปรักษาตัว
อ่า ใช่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 
ท่านนายกสมชายไปไหนก็โดนโดนในพวกนี้ไป
อืม
ที โอ ที ก็โดนขนาดเอารองเท้าเฟี้ยง
อ่ารองเท้าอ่าใช่ใช่ใช่
เฟี้ยงโดนท่านด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่จำได้นึกออกนึกออกนึกออก
โดนหลังท่านเนี่ย ก็เฉยรัฐบาลเฮงซวยนี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืมอืม
ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไร
ครับ
มาช่วยเหลืออะไรไม่มี
อืม เอาพี่เจอทีเดียว
วันนี้โดนโดนเข้ามั่งละโดนเข้ามั่งว่าไอ้สิ่งที่คุณทำกับเขาเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
สิ่งที่คุณทำกับเขาเนี่ย
ครับ
กลับคืนมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ไม่ไม่เป็นไรเนี่ยฮะเขาก็เขาก็แต๋วแตกธรรมดา
ก็แต๋วแตก
แต่ว่าในช่วงนี้มาพูด
ครับ
ในช่วงนี้ที่มาพูดนะนะก็คือมาพูดนี่ผมไม่ชอบใจอยู่คำหนึ่งนะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันท่านผู้ชมนะฮะก็คือในชวนบอกว่าคนใต้เนี่ย
ครับ
เขาพูดกรณีก็ในชวนเนี่ยพูดให้รัฐบาลเนี่ยดูแล คนทางภาคใต้มากหน่อยนึงดีมากให้ให้ดีหน่อยนึงเพราะว่าคนทางใต้เนี่ยนะฮะทางภาคใต้เนี่ยเป็นภาคที่
ครับ ครับ
เสียภาษี
อืม
หาเงินภาษีเนี่ยให้กับประเทศนี่มากที่สุด
อ๋อ
รอง รองจากกรุงเทพแล้วก็ภาคกลางเขาว่าอย่างนี้
อื
นะฮะ
มขนาดนั้นเลยนะ
เขาว่าอย่างนั้นอ่ะ
ผมก็เห็นด้วยนะ
อือฮึ
เห็นด้วยกับคุณชวนนะถ้าคุณชวนเนี่ยเอาลูกน้องออกมาเสียภาษีหน่อยไอ้พวกยาเสพติดที่กองเอาไว้
ครับ
<laughs> พวกอาวุธสงครามต่างๆเนี่ยแล้วพวกน้ำมันเถื่อนเนี่ย
เออ เออ
ถ้าคุณออกมาเสียภาษีให้มันครบนะ
โอ้ไปตอนนี้
สงสัยเลี้ยงประเทศชาติทั้งประเทศนะยาเสพติดนี่อืม
เออใช่ คือยาเสพติดของเถื่อนผู้หญิง
ทั้งหมดที่เขาทำอยู่เนี่ยนะเรียกออกมาเสีย
ใช่ไหม เนาะ
นั่นนะถ้าคุณชวนตรงเอาตรงนั้นออกมาเสียให้หมดเนี่ยนะผมคิดว่าน่าจะถือว่า
อืม ครับ อืม
ทำทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
เนี่ยก็ก็ในชวนบอกเนี่ยคือให้ดูแลภาคใต้หน่อย
ใช่
ถนนหนทางก็ทำให้ให้
ครับ
เส้นทางหลักเนี่ยทำสู่ภาคใต้ให้ให้มันดีหน่อยนึง
อ่า
ท่านจำไม่ได้ถนนสี่เลนแปดเลนแล้ว <laughs> ไม่รู้
ใครทำไม่รู้นะ ทั้งทั้งที่รู้สึกว่าคนนายกทางเหนืออย่าไปทำไม่ใช่เหรอ
ก็ ทั้งภาคเหนือและภาคกลางอะ
<laughs> ไปทำใช่ไหม
นะพอถึงยุคของนันเดียวภาคใต้เนี่ย
ไม่ทำอะไรเลย
ทำที่อื่นไว้ก่อนเอาไว้เกิดถึงใต้เพราะว่าเขาเขามองดูว่าต้องการอนุรักษ์
เออ
ในชวนมีแนวคิดที่จะอนุรักษ์
เหลือสองเลนเหมือนเดิม
ธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเพราะกลัวว่าถ้าเกิดธรรมชาติเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ
นักท่องเที่ยวจะหนี
อืม
หลักคิดได้ถูกไหม
ก็ถ้ามีนายกอย่างนี้ประเทศชาติเรามันถึงก็อยู่กับที่ไง
นะผม ไม่รู้อ่า
โง่ นายกโง่
อย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยผมผมฟังฟังที่เขาหาเสียงไม่ใช่หาเสียงนี่อะไรเอ่อไทยไทยปีสองพันอ่ะ
ครับ ครับ
ที่เชียงใหม่นะ
อ่าฮะ
ท่านชัชชาติ
อืม
บอกว่าท่านไอสนามบินเชียงใหม่อ่ะ
ครับ
เดิมที่รับคนได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่เองสองสามแสนเออสองสองประมาณล้านหนึ่งเต็มที่แล้ว
อ่าแต่สมัยก่อนเล็กๆอ่า ครับ
แต่ตอนนี้ล่อไปห้าล้าน
เยอะใช่ไหม
อ่าก็ก็เยอะไหมละห้าล้าน
ครับ <laughs> เยอะ
<laughs> นะพอ
ห้าเท่าตัว
พอคนไปเนี่ยนะ ท่านบอกว่าคนที่จะได้คือผู้ที่ได้ประโยชน์จากคนห้าล้านเข้าไปเนี่ยไม่ใช่บริษัทสายการบินคนขายตั๋วแล้วก็สนามบินเท่านั้น
ครับ ครับ
ห้าล้านคนเขาไปไหน
อืม
ถูกไหมฮะเขาไปโรงแรมนะไปเดินท่องเที่ยวไปช้อปปิ้งไปค้าขายทำธุรกิจใน
ครับ คือถ้ามาฮะมานี่ก็คือทุกอย่างมันโฟลว์หมดละ
ภูมิภาคนั้นอ่ะ อ่าใช่
ใช่ไหมฮะแม้กระทั่ง
ครับ
ข้าว <laughs> สารอาหารแห้งขายได้หมดใช่ไหมมันต้องกินครับเขามาเขาต้องหนึ่งเขาต้องกินเขาต้องนอน
ปูมันมัน มันขายได้หมดอ่ะ ใช่ อ่าใช่กินนอนเที่ยวใช่
เขาต้องเที่ยว ถูกไหมฮะทุกอย่างต้องไปหมดอ่ะมันมันรวมกันหมดแล้วก็
อ่า
พวก souvenir ทั้งหลายของไทยอะไรเนี่ยขายได้หมดโอทงโอท็อปใช่ไหมฮะทุกอย่างมันขายได้
อืม นะ แล้วทางเหนือทำไมไม่ยากกลัวไม่ยากกลัวเรื่องเรื่องขยายถนน
โอ้เดี๋ยวนี้มีลอยฟ้ามีอะไรผมไปนี่ไปไหนไม่เป็นแล้วเชียงใหม่เดี๋ยวนี้
แล้วทำให้ธรรมชาติมันหาย เป็นยังไงบ้างผมไม่เคยไปเลย
มันมีใต้ดินมีลอยฟ้าไป งงไปหมด
อ๋อที่ที่ที่ทางทางข้างหน้าแล้ว
อ่า
ผมก็หลงแล้วตอนเนี้ย
ลงแล้วฮะสมัยก่อนมันมีอยู่เส้นเดียวสมมุติเราอยากขึ้น
นะเพราะว่า เอ่อดอยสุเทพ
ไป ดอยสุเทพก็มีเส้นเดียวไปนะคู่ขนานกับหน้ามอ
ไปหน้ามอ ไปหน้ามอเสร็จก็จบแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไปไม่ถูกไม่ถูกแล้ว
ไม่หลงเลยใช่ไหม
<laughs> ไปยังไงไม่รู้ให้เขาพาไปอย่างเดียว
ไอ้เมื่อก่อนตอนตอนที่ผมไปไปเอ็นทรานซ์ที่เชียงใหม่
ครับ ครับ
เอ่อที่อ่างแก้ว
อ่า
นะก็พอดีผมไปนอนใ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 นมอด้วย
ครับ
แล้วพักพวกกันอยู่ที่นั่นอ่ะ
อ่า
เขาพาไปส่องสัตว์อ่ะ
อ่า
นะพวกนักการนะนะ
ครับ
เขาก็มีรถจี๊ปอยู่คันนึงก็พาไปไป
ขึ้นดอยไปเลย
ไม่ในในมอในมอแหละ
อ๋อครับ
ส่องสัตว์คือหนุ่มสาวนักเรียนนักศึกษา
อ๋อ
ต้องอ่างแก้ว
หรือว่าขึ้นดอย
ไม่ใช่ไม่ไปหรอกนะครับ
ผมได้ไปส่องผมผมได้ไปส่องสัตว์จริงๆ
ไม่ตอน
เออผมขึ้นดอยไปส่องไอ้นี่อ๋อมาไปส่อง
นั้น ก็ก็นึกว่าไปไปแอบดูกันด้วยไปส่องสัตว์กัน
ครับ ครับฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาพูดใช่ไหมพี่
นะ อ่าใช่นะฮะ
ในชวนนี่ก็มาพูด แล้วบอกให้เราทำไมนะดูแลชาวใต้เหรอ
ดูแลชาวใต้คือดูแลเรื่องเรื่องการศึกษาหนทางยางพาราเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
บอกให้ช่วยดูแลหน่อยฐานะที่เสียภาษีให้ชาติ
ต้องขอเรียน
มากที่สุด
เรียนมายังนายชวนนะหลีกหลีกไปเนี่ยนะ
ฮะ อ่าฮะ
ว่าถ้าเราดูแลไม่ดีนะหรือถ้ารัฐบาลเพื่อไทยปฏิบัติประพฤติไม่ดีเนี่ยนะ
อืม
ชาวใต้ตอนนี้ไม่มีเสื้อแดงเยอะแยะหรอก
เขาไม่เชื่อนะ ถ้าคุณชวนนี้ยังไม่เชื่อนะนายชวนยังไม่เชื่อว่าคนแสดงอยู่ทางใต้เยอะแล้ว
เขาจะไป
บอกว่าถูกซื้อถูกจ้าง
เขาจะไปเชื่อได้ยังไงเพราะว่าความคิดของเขาก็ยังอยู่ในระบบของเขา
อ่า อ่าใช่
ไอ้ถูกซื้อถูกจ้างมันที่เขาทำกันมาตลอดเวลาระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำมาตลอดแม้กระทั่งในสนามหลวงปัจจุบันเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็พวกเขาทั้งนั้นน่ะที่ซื้อที่จ้างอยู่ ใช่ไหมนี่เราพูดถึงหลักความจริงนะแล้วก็โมเมว่าคนอื่นเขาทำคุณต้องมองว่าทุกวันนี้เนี่ยนะพี่น้องทางคนใต้เนี่ยนะเขาเขาเจ็บปวดกับพวกคุณมานานมากเลย
อืม ครับ
หกเจ็ดสิบปีนี่เขาเจ็บปวดมากแล้วทุกวันนี้เนี่ยทำไมเขาถึงมาเป็นพี่น้องคนเสื้อแดงแล้วเขาก็มาต่อสู้ร่วมต่อสู้กับพวกเรา
อืม อืม
คุณดูเอาแล้วกันนะสมัยหน้าถ้ามีการเลือกตั้ง
นี่คุณอย่าไปอย่าไปพูดอย่าไปพูดอย่างนั้น
จะได้รู้ว่าอะไรเป็นยังไง
คุณพูดว่าสมัยหน้าถ้ามีเลือกตั้งเนี่ยคุณรู้ไหมคนใจวิววิวอยู่คนหนึ่งอะ
กลัวใช่ไหม
หัวหน้าพรรคเขาเนี่ยกลัวกลัว
กลัว โดนเว้นวรรคห้าปีใช่ไหม
กลัว ไม่ใช่
อ๋อตลอดชีวิตเลยเนี่ย
ชั่วชีวิตเลยนะ
ช่วงชีวิตเล่นไม่ได้ใช่
เพิ่งสี่สิบกว่าเอง
ครับ
นะเป็นนักการเมืองคือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นนักการเมือง
ครับ
ชั่วชีวิต
อืม
แต่มาได้ครึ่งทางเนี่ย ครึ่งชีวิตนี่ก็
จบซะก่อน
มะม่วงจำบ่มไง
แต่ก็ ครับแต่ก็ยังแต่ก็ยังอุตส่าห์นะ
มันเน่า อือหือ
อุตส่าห์ดันจนเป็นถึงนายกได้นี่ก็
ก็ ก็ที่ดันได้เพราะว่าคนคนอย่างที่ในชวนพูดนะฮะ
ครับ
ในชวนยังพูดต่อนะว่ากล่าวถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษซึ่งปัจจุบันนี้อายุเก้าสิบปีแล้วยังแข็งแรงเพราะการบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์ไม่หวาน
อืม
ไม่กินหวานไม่กินเค็มเพราะถ้ากินเค็มมากเดี๋ยวโรคไตถามหาถ้าทานอาหารหวานมากน้ำตาลในเลือดก็สูง
อืม
กลายเป็นโรคเบาหวานควรออกกำลังกายเพื่อความสร้างความแข็งแรงสร้างกล้ามเนื้อ
ครับ
ตกลงในชวนนี้เขาไปสอนเปรม
ไม่
รู้รู้เยอะนะ
รู้เยอะมากเพราะ
รู้เรื่องของของพระเอกเปรมเยอะมากในชวนเนี่ย
รู้สิรู้ในเปรมเขาต้องรู้เพราะเขาพักคล้ายๆกัน
ลูก ลูกป๋า ลูกป๋า
ใช่เพราะว่าเขารู้คุณไม่บอกว่ากินอีกอย่างแล้วยิ่งอายุยืนได้กินถั่วดำเลยนะ
อ่า
<laughs> อายุยิ่งยืนมากเลยเนี่ย
คุณคุณพูดอย่างนี้มัน
เอาพี่อ่านไม่หมด
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วแหม
อ๋อเหรอ ชวนเขาลืม
คือคือเรื่องนี้เนี่ย เขากินป่าป่าเดียวกัน
กินถั่วดำ
กินไม้ป่าเดียวกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม ชวนก็ใกล้
คือจริงๆแล้วเนี่ยฮะกรณีของที่ในชวนออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นประเด็นการเมืองที่น่าน่าสนใจ นะเพราะว่า หลังจากที่เมื่อกี้เราคุยเรื่องอภิสิทธิ์
ครับ
เขาหลุดนะท่านผู้ชมอะ
หลุดนะ
คือพรรคประชาอ้าวหลุดนะฮะที่ที่ว่าอยู่ๆเนี่ยออกมาสนับสนุนการกระทำของถวิลไพถวิลเปลี่ยนสี
อ่า
ใช่ไหมบอกอ้าว ควรจะฟ้องนะถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีเนี่ยอุทธรณ์ต่อเนี่ยฟ้องเลย
ครับ
แล้วก็ไปแต๋วแตกที่สุพรรณบุรี
ครับ
มัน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 จบแล้วอะแล้วก็ไปหนุนไปหนุนไอ้ไอ้หน้าหน้าหน้ากากขาวอะ
พี่รู้ไหม
อือฮึ
คนเราเนี่ยนะถ้ามันทำเลวคิดเลวคิดชั่วเนี่ยนะ
ครับ
วันหนึ่งไอ้สิ่งเลวสิ่งชั่วนั่นนะมันต้องเปิดเผย
อืม
เพราะพี่ก็รู้อยู่แล้วไอ้หน้ากากขาวนี่มันพวกล้มเจ้า ฉะนั้นมันบอกมาแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยที่ขึ้นมานี่คือไอ้ล้มเจ้าตัวจริงเนี่ยมันจะมีใครก็มีเนี่ยพวกนี้แหละเราดูพฤติกรรมให้ดีเนี่ย
ครับ
ที่นำเจ้าลงมา ดึงที่สูงลงมาที่ต่ำทำทุกอย่างเนี่ยนะ
อืมฮะ
ก็ไอ้พวกนี้เลยทำให้เจ้าเสียหาย
ครับ ก็ตรงนี้นะไอ้กรณีของของที่
ครับ
นายชวนต้องออกมาเนี่ยซึ่งมันมองเห็นแล้วว่าทัศนคติของคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่
ครับ
อย่างนายพิสิทธิ์เนี่ย นายชวนนี่คือคิดแบบเดิม
ครับคิดให้ถนนมีสองเลนเหมือนเดิม
<laughs> แล้วก็นายพิสิทธิ์เนี่ยคือคิดว่าตัวเองคิดในกรอบใหม่แล้ว
อ่า
ไปสนับสนุนคนหน้าขาวบ้าง
ครับ
สนับสนุนให้ทำทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องคือกรณีอะไรก็แล้วแต่ที่แก๊งไอติมทำในในในโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ว่าสิริโชคทำ
สนับสนุน ครับ
นะไอ้ประบูชนเขื่อนทำ
ครับ
อภิสิทธิ์เนี่ยหนุนหมดทุกดอก